เราก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการใช้แขนค้ำแบบนี้นะครับ ที่จะประหยัดงบแล้วก็จะประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยได้ด้วย แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับ บางคนเนี่ยชอบการตั้งเสาอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะใช้งบประมาณหนึ่งนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะต่อเติมเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ PU โฟมนะครับ อันนี้จะเป็นท้องเรียบสีขาวนะครับ แบบโชว์โครง ก็คือจะเป็นสไตล์โมเดิร์นสเปคบริษัทเลยนะครับ โครงเหล็กนะครับก็จะเป็นไซส์ L นะครับ ก็คือจะเป็นเหล็ก6x2นะครับ วิ่งเป็นอาเสรอบนอกเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอาเสหลังรางน้ำเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็ก4x2นะครับ แต่ว่าทางคุณลูกค้าหลังนี้จะไม่รับรางน้ำนะครับ ในการที่ไม่รับรางน้ำเนี่ยได้ไหมนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำหลังคาเนี่ยไปชนรั้วนะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดา ทางด่วนรามอินทราจตุโชติหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารีวิวกับหลังคาโซนซักล้างนะครับ ในงบที่ประหยัดสุดๆนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ในการต่อเติมหลังคาโซนซักล้างนะครับ มันก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ ให้ทางคุณลูกค้าหรือทางคุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการตั้งเสานะครับ หรือวิธีการใช้แขนค้ำแบบนี้นะครับ โดยวิธีการตั้งเสานะครับ เราก็จะมีงบเนี่ยที่ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานฐานรากที่เราต้องลงเสาเข็มนะครับ ในการทำ footing ผูกเหล็กอะไรต่างๆ ในการเทพื้นนะครับ แล้วก็ตั้งเสานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะเสียงบประมาณตรงนั้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการใช้แขนค้ำแบบนี้นะครับ ที่จะประหยัดงบแล้วก็จะประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยได้ด้วย แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับ บางคนเนี่ยชอบการตั้งเสาอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะใช้งบประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าในการใช้แขนค้ำเนี่ยเราไม่ต้องตั้งเสาหรือเราไม่ต้องใช้ฐานรากเลยนะครับ แต่ว่า เราจะใช้ตัวบ้านเนี่ยยึดเป็นหลัก ก็คือเราจะใช้ตัวบ้านเนี่ย เป็นฐานนะครับ แล้วก็จะใช้แขนค้ำเนี่ยยึดนะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องดูคำนวณโหลดของหลังคาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะใช้หลังคาเนี่ยใหญ่เลย อย่างเช่นว่า ยาวประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 5 เมตร อะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราต้องดูโหลดของหลังคาด้วย หรือน้ำหนักของหลังคาเป็นหลักนะครับอย่างเช่นของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะต่อเติมเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ PU โฟมนะครับ อันนี้จะเป็นท้องเรียบสีขาวนะครับ แบบโชว์โครง ก็คือจะเป็นสไตล์โมเดิร์นสเปคบริษัทเลยนะครับ โครงเหล็กนะครับก็จะเป็นไซส์ L นะครับ ก็คือจะเป็นเหล็ก6คูณ2นะครับ วิ่งเป็นอาเสรอบนอกเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอาเสหลังรางน้ำเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็ก4คูณ2นะครับ แต่ว่าทางคุณลูกค้าหลังนี้จะไม่รับรางน้ำนะครับ ในการที่ไม่รับรางน้ำเนี่ยได้ไหมนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำหลังคาเนี่ยไปชนรั้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำหลังคาชนรั้วเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องใส่รางน้ำเพราะไม่ฉะนั้นนะครับ น้ำเนี่ยเวลาฝนตกอะครับ น้ำมันอาจจะไปล้นเพื่อนบ้านได้ หรืออาจจะไปทะลักเพื่อนบ้านได้อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้าจะไม่ใส่รางน้ำจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเว้นให้มากกว่า 50 เซนจะดีกว่านะครับ เหมือนกับของคุณลูกค้าหลังนี้เลยนะครับ ก็คือจะไม่รับรางน้ำอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการด้วยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะ ชอบแบบว่าให้น้ำเนี่ยไหลลงมาที่พื้น เพราะว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยปลูกหญ้าไว้ ในส่วนนี้เวลาฝนตกเราก็อาจจะไม่ต้องรดน้ำในส่วนนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กจันทันนะครับ เหล็กจันทันเนี่ยก็จะเป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่งนะครับ ระยะแอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะครับ ส่วนตัวแปรนะครับเราจะใช้เป็นแปรนิ้วคูณนิ้วนะครับ ว่าเราก็จะวิ่งแปรคู่นะครับ แต่ว่าที่เห็นว่าเป็นเหล็กเส้นเดียวเนี่ยคือเราดีไซน์ออกมาให้เพิ่มความสวยงามนะครับ เพราะว่าหลังคาเนี่ยจะไม่ได้กว้างนะครับ ถ้าหลังคากว้างขึ้นอีกประมาณเมตรนึงเนี่ยเราก็อาจจะใส่แปรคู่ให้อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟเนี่ยเราจะให้เป็นไฟกล่องเหลี่ยมนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสง warm white นะครับ หรือจะเป็นแสงสีขาวนะครับ ในส่วนนี้สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของแขนค้ำนะครับ แขนค้ำตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเหล็ก4คูณ2 2 เส้นนะครับ จะอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ย2เส้นจะอยู่ด้านในนะครับ หรือจะเป็นแขนค้ำเดี่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะประหยัดพื้นที่เนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะประหยัดงบประมาณไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับ หรือทางคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะต่อเติมในส่วนของโซนซักล้างแบบนี้นะครับ ก็ลองเป็น reference ดูได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นตั้งเสานะครับ เพราะว่าตั้งเสาไปเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำฐานรากด้วยนะครับ เพื่อรองรับหลังคาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เราก็คำนวณน้ำหนักของหลังคาไว้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับหลังคาเนี่ยก็จะไม่ดึงตัวบ้านไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราคำนวณมาพอดีนะครับ ไม่ให้มันหนักเกินไปนะครับ เพราะว่าเราต้องคำนวณในส่วนของเวลาฝนตกด้วยนะครับ เวลาน้ำเนี่ยจากชั้น2ของตัวบ้านมาเนี่ย แล้วมันตกลงในหลังคาเนี่ยว่า มันจะหนักเกินไปไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองไปเป็นแนวทางในการต่อเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับต่อไปนะครับ ผมจะไปถ่ายคลิปอะไรนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจจะต่อเติมบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือสามารถโทรได้ที่เบอร์ 088-1044-888 ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ